ขอเสียงกรี๊ดให้กับเต๋าคชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงให้พิธีกรหน่อยครับพี่เจริญแซ่จูครับ
นี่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  คุณน่ะ ทำให้คนทั้งด้อมอ่ะ คือใจละลายแต่คุณจับมือจูงกันลงมา คือขนาดผมเป็นพี่พวกคุณนะผมคุณจับมือจูงกันมาผมฟินมากเลยแบบ
จริงเหรอพี่เจริญ
ไม่คือผมรู้สึกแบบ สีหน้าความรู้สึกไม่หรอก
ครับ
มันเป็นเพราะ วันนี้คุณได้เจอกับแฟนๆที่ไม่ได้เจอกันมานานกับบรรยากาศแบบนี้ด้วยใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คิดถึงเขาไหมครับ แค่เห็นเขาร้องเพลงอ่ะเรารู้สึกว่า เนอะถูกไหมมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถามเมื่อกี้นะแล้วก็เพลงเมื่อสักครู่นี้คือคิดถึง
ครับ คิดถึงดัง
ดังๆคือสองเพลงนี้คุณร้องบ่อยมากเมื่อก่อน
ๆใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้ร้องอีกเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ได้กลับมาร้องอีกทีรู้สึกไงบ้างแล้วก็ร้องกับแฟนๆทุกคนด้วยอ่ะพี่คชาก่อน
ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจอ่ะแบบได้ร้องเพลงนี้ให้แฟนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่าการละครั้งหนึ่งเราเคยร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ว้าย ดูนาน
ดูนาน
ดูเนิ่นมากเลย
ใช่ครับก็ดีใจแหละที่ได้มีโอกาสกลับมาร้องเพลงเพลงนี้มันมีความสุขมากกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยครับตอนได้ร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟัง
พี่เต๋าแล้วฮะ
ครับก็เป็นเพลง อยากรู้แต่ไม่อยากถามเนี่ยเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงแรกเลยมั้งครับที่ทำให้เรารู้ว่ามันมีเต๋าคชาเกิดขึ้น
ใช่จริง
แล้วก็จะเป็นเพลงที่ประจำตัวคู่ของเรา
เออ
นะครับเราก็เลยคิดว่าการที่เราจะกลับมาทั้งทีเนี่ยเราก็ควรจะ เปิดด้วยเพลงนี้ไปเลย แล้วตอนนั้นคอมเมนต์ของพี่ไก่เคยคอมเมนต์ว่าถ้าเดินจับมือขึ้นมาเนี่ยเขาจิ้นกันเลยนะ ตอนนั้นอยู่ในบ้านไม่ได้จับมือ ครั้งนี้ผมก็เลยจับมือออกมาเลย
แต่อยู่ในบ้านคุณกอดกันน่ะ
ตอนนี้บนเวที
คือคุณกอดกัน
ผมไม่ได้เริ่มไง
แหม คุณ V3 คุณจะบอกว่าคุณ V23 เป็นคนเปิดเหรอครับ
ถ้าเขาไม่ทอดสะพานมาก็ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังใช่ไหมพี่เจริญครับ
ใช่ มันต้องฟาดคนละฝั่งฟับมามันถึงจะมีเสียงขึ้นมาได้แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้คือเต๋าคชาเนี่ย
ใช่
คุณมาเร็วไปหน่อย คือผมเอาจริงๆป่ะจริงป่ะคือคุณมาเอาอย่างนี้ถึงแม้มันจะผ่านมากี่ปีแล้วนะกี่ปีละ
12ครับ
12ค
2 ปี
ครับ
คุณดูนะ ผ่านมา 12 ปีแล้วนะ แต่โอเคผมลงจากเวทีนะ แล้วคุณยืนคู่กันอย่างเงี้ย คุณยังขายได้นะ เอาดีๆอ่ะใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
คือคุณดูดีทั้งคู่ คุณดูแลตัวเองทั้งคู่ และที่สำคัญคือ คุณก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม
ครับ
ถามนิดนึงว่าก่อนที่จะจัดงานวันเนี้ย ใครชวนใคร เอ้าคราวนี้คุณเปิดเหรอ
ใช่
ผมบอกแล้ว
เอ้า ทำไมคราวนี้คุณเปิดล่ะ
ผมเปิดเองไม่เคยสำเร็จสักที
ไอ้
วันนี้ชวนเขามาเล่นคอนเสิร์ต
ไม่อ๋อ
เพราะแน่นคิวแน่นอยู่
เออ
ใช่ครับ
แต่พี่กระชาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับที่มาที่ไป
ก็คือเอาจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะมันเป็นอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจครับ
อืม
เพราะว่าแฟนๆอ่ะพูดมาตลอดแบบ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามว่าแบบเมื่อไหร่เต๋าคชาจะมี
จริง
meet อีกสักทีมี fan meet ไหมมีคอนเสิร์ตก็ได้หรือมีอะไรก็ได้แล้วตอนนั้นก็ผมก็ทำท่าเหมือนหูทวนลมแต่ผมฟังอยู่นะผมฟังทุกอันเลย
อืม หูทวนลมเพราะว่าอาจจะแบบเวลาไม่ได้จริงว่า timing ไม่ได้
เวลาไม่ได้ตอนนั้นครับช่วงนั้นครับแต่พอมีโอกาสทำได้แล้วอ่ะผมก็ยังนึกถึงแฟนๆอยู่ยังนึกถึงคำที่แฟนๆบอกว่าแบบถ้ามีโอกาส ทำอีกสักครั้งนะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจัดให้
ตัดสินใจตอนโทรไปชวนอะไรอะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
ทำอีกสักหลายๆครั้งเหรอ
อ๋อ ต้องมี เพราะว่าครั้งนี้มันดีมากถูกไหมฮะ วันนี้
ร้องไปสองเพลงเองนะ ร้องไปสองเพลงนะ
เอ้าคุณผมบอกแล้วไง แค่คุณจับมือลงมามันก็ฮิวใจแล้ว ถูกไม่ถูกนะมันก็แล้วยิ่งคุณมาร้องเพลงด้วยกันบนเวทีอ่ะคือเราแค่มองคุณอ่ะ มันเติมพลังให้กับบ้านเต๋าคชาเนี่ย อีกได้หลายปีเลยแต่ว่าอย่านานเกินแต่อย่านานเลย
อย่านานเกินจริง
อย่านานเลย เอาเร็วๆนี้ขออีกสักทีหนึ่งขออีกสักที
เอาเร็วๆก็ดีครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไป คุณไปชวนเขายังไง
ครับ โทรไปครับ
อ่ะฮัลโหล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 
โหลเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
กินข้าวยัง
กินแล้วมีอะไร
เช็คกัน
ใช่เช็คก่อน
ใช่ต้องเช็คก่อนว่าทำอะไรอยู่
กินข้าวยัง
กินแล้ว
โอ้โหมีดนตรีมาด้วย
กินแล้วกินแล้วมีอะไร
เฮ้ย กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว
ว่างเปล่า
เฮ้ยทำอะไร ไอ้ชวนจะไปไหน
เฮ้ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคืออะไรเหมือนเดิมคืออะไร
อ๋อโทษทีผิดบท ก็ชวนเล่นคอนเสิร์ตทั่วไปปกติว่าแบบมันก็คุยเหมือนที่เล่าให้แฟนๆฟังอะครับว่าแบบ
อ่า ถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาแล้วว่ะเพื่อน
เอาจริงๆถ้ากระชาเอ่ยปากเองอะ ผมคิดว่ามันตัดสินใจแล้วเพราะว่าทุกครั้งผมเอ่ยปากมาตลอดเลย จะเอาไหม เอาไหม
อ่ะ
ตอนนี้ครั้งนี้มันโทรมาเองแสดงว่ามันจริงจังแล้วผมก็เลยคิดว่าโอเค อ่ะมึงล็อกก่อนมาเลยล็อกก่อน
งั้นผมทวนนะ
ครับ
เขาชวนคุณหลายครั้งแล้ว
ใช่ครับ
แต่คุณอะ
ติด
เมอ คุณทำเป็นไม่ เหมือนที่คุณบอกเมื่อกี้ได้ยินแต่โอเคนะแต่ไม่ได้ตอบอะไรไป
โอเค
วันนี้คุณก็เลยตัดสินใจชวนเขา
ใช่ครับ
กลายมาเป็นชื่อนี้คำว่าเต๋าคชา Recall Fan Con ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ครับพี่เต๋าเราฟัง
Recall ก็เหมือนกับ เรียกรวมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกพวกเราก่อน2คนคชาเป็นคนเรียกงานนี้คชาเป็นคนเรียกนะฮะเต๋าคชา recall โทรมาเลย เฮ้ยมึงอยากจัดป่าวะ เอาดิโอเคงั้นเดี๋ยวนัดคุยกัน recall ปุ๊บมาคุยกันเสร็จปุ๊บคิดคอนเซ็ปต์ recall เรา recall แฟนคลับไหม แต่ว่าเราไม่เจอกันมานาน10 กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตคู่กัน7ปีก็เลย
ใช่
recall เป็น recall fan con ดีกว่าเพราะถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยเราซ้อมเต้นกันไม่ทันจริงๆก็ขอโทษนะฮะถ้าเป็นคอนเสิร์ตเหมือนเมื่อก่อนนะครับเราซ้อมเต้นกันไม่ทันจริงๆมีเวลาน้อยอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาเป็นแบบ
เป็นแฟนคอนอืม
fan con ละกัน แต่เพลงก็เยอะอยู่ดีนะฮะตอนแรกคิดว่า fan con เพลง 4-5 เพลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
วันนี้เต็มที่เลย
โอ้โหเยอะเลยผมคิดว่าเอ๊ะมัน fan con มันคอนเสิร์ตใหญ่เลยวะเนี่ย
ตอนที่ตัดสินใจ
ครับ
กังวลไหมวันนั้นเอ๊ะแฟนด้อมเรากระจัดกระจายไปแล้วเราจะรวมตัวเราจะขายบัตรได้ไหมเราจะมีอะไรนะ
โอ้
อ๋อยังอยู่ <laughs> ไม่ถามเขายังกังวลไหมตอนนั้นกังวลไหม
ของผมเนี่ยกังวล
ผมก็กังวลครับ
ทำไมอ่ะในเมื่อแฟนๆบอกยังอยู่ไม่ต้องกังวลแต่ทำไมพวกคุณถึงกังวลเพราะว่า
เพราะผมไม่เจอเขาเลยอ่ะ
แบบ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาเหรอ เอา
ไม่หมายถึงว่าพอโควิดใช่ไหมครับ
มันทำให้เรา
มันจะมีช่วงแบบมันก็ยังมีแบบมาบ้างตามงานใช่ไหมฮะพอโควิดมาปุ๊บหลังจากโควิดปุ๊บ
เออ
โอ้เรียกรวมตัวยากเหลือเกินพี่ บางคนติดภารกิจนู่นนี่นั่นบางคนก็โตขึ้น
ใช่
บางคนก็มีลูกไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับเราก็ติดตามห่าง
ใช่
มีอุ้มลูกมาก็มีครับ
อ๋อ อ๋อมีลูกหมดแล้วอ๋อครับ
ใช่ครับ <laughs> ยังไม่หมด
อ๋อบางคน
ก็เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ เวลาเราเจอที่งานกรุงเทพเนี้ยมัน คนไม่เยอะมากนะไม่
เออ
คิดว่าแบบเอ๊ะเขาลืมเราไปหรือยังนะอะไรเงี้ยครับ
จะยังไง
ถ้าจัดแล้วแบบเอ้ยจะมาไหมนะหลายคำถามเลย
ตอนแรกก็คิดว่า 300นี่จะเต็มหรือเปล่า
อ่าใช่
ตอนแรกกังวลอยู่
แล้วคชาละตอนแรกสำหรับแฟนด้อมตัวเองคิดว่าจะรวมตัวได้ไหมกังวลไหมเรื่องขายบัตร
ผมคิดเหมือนกับเต๋าเพราะนั่งคุยอยู่ด้วยกันครับว่าแบบ โอเคเรามาคุยกันที่300ที่ก่อนเพื่อน 300ที่
อืม
ถ้าเมื่อก่อนนะเราเชื่อว่าหมด
ใช่ไหม
อันนี้คือคุยกันตรงๆเลยแต่ตอนเนี้ยเอ้ยมันก็ต้องลุ้นว่าเพื่อนไม่รู้ว่าจะยังไง
ครับใช่ ใช่ ใช่
ก็นั่นแหละครับคุยกันตามภาษา
แต่วันนี้เต็มทุกที่นั่งนะ
ใช่ครับซึ้งมากเลยครับขอบคุณมาก
วันนี้เต็มทุกที่นั่งนะ
ครับ
กดไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวปีหน้า
เฮ้ยนานไปเปล่า
ปี
นานไปว่ะ
อ่ะเดือนหน้า
เฮ้ย
นักดนตรีไม่ว่าง มึงหันไปดูนักดนตรีด้วย นักดนตรีไม่ว่าง
เอางี้
ครับ
วันนี้ผมกล้าพูดอย่างหนึ่งว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเองหรือว่าตัวแฟนๆเองก็ตามพวกคุณมีความสุขที่ได้เห็นเขาร้องเพลงเนาะผมเชื่อว่าคราวหน้าไม่ว่าจะวันไหนก็ตามคุณก็พร้อมที่จะมาแน่นอนส่วนตัวศิลปินของผมก็เหมือนกันวันนี้เขารู้แล้วว่าพวกคุณยัง support เขาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นกี่บาทกี่ที่ก็เต็ม ราชมังเลยไหม
ผมขอ จากโรงหนังไปราชมังเลยเหรอพี่
มันดู
อิมแพคก่อนอิมแพคก่อน
เออ
ผมขอลงหนังแบบ600ที่ก่อน
600ที่ก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้มันเริ่มแล้ว มันจะต้องมีครั้งต่อๆไปแน่นอนเพราะว่าทุกคนคิดถึงคุณนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะยกเวทีนี้เพื่อจะย้อนเวลา ผมจะพาทุกคนย้อนไป พร้อมกับศิลปินที่คุณรักทั้งสองคนนะครับ เขาจะพาคุณย้อนไปถึงไหน ขอเสียงกรี๊ดกับเต๋าคชาดังๆเลยครับ